ทำไรวัยรุ่น ครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวันนี้อยู่กับผมช่อง t&d ฟาร์ม เกษตรเพื่อชีวิต สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยเจ็ดสหายนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลย สำหรับวัตถุดิบที่เราจะใช้นะครับในการทำน้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วยเจ็ดสหายนะครับก็จะมีกล้วยเจ็ดชนิดนะครับแล้วก็เขียงนะครับแล้วก็มีดแล้วก็นมเปรี้ยวนะครับแล้วก็กากน้ำตาลแล้วก็ ถังหมักนี้นะครับแล้วก็เราเติมน้ำลงไปนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำต่อกันเลยนะครับ หน่อกล้วยนะครับที่เราได้มานะครับเจ็ดสหายนะครับกล้วยตานีกล้วยเถื่อนกล้วยนางพญากล้วยไข่ กล้วย หิน นะครับ แล้วก็กล้วยน้ำว้านะครับที่เราได้ขุดเอาไว้นะครับ วิธีการที่หนึ่งนะครับก็คือเราใช้มีดนะครับในการหั่นนะครับหั่นให้เป็นชิ้นเล็กที่สุดนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มหั่นกันเลยนะครับ ครับเราก็ตัดนะครับเฉพาะหน่อท่อนล่างมันนะครับ แล้วก็สาเหตุที่เราไม่เอาท่อนบนเยอะๆนะครับเพราะมันเป็นต้นกล้วยนะครับ เพราะถ้าเอาต้นกล้วยด้วยนะครับมันก็จะไม่ใช่จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับมันจะเรียกว่าจุลินทรีย์ต้นกล้วยแทนนะครับเพราะนั้น ทิ้งไป อ่านี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสับเพิ่มเติมอีกนิดตอนนี้เราทำการหั่นกล้วยนะครับหน่อกล้วยตั้งเจ็ดชนิดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการหมักกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะนำกล้วยตรงนี้นะครับที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ในถังนะครับ ที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ในถังนะครับ ครับอย่างแรกที่เราจะใส่นะครับนั่นคือนมเปรี้ยวลงไปก่อน ขั้นตอนที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปให้ ขั้นตอนที่สามนะครับเราจะเติม หัวเชื้อที่เราขยายนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปหนึ่งขวดด้วยนะครับ อ่าแล้วก็เราจะเติมกากน้ำตาลนะครับลงไป หมดนี่เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทำการคนนะครับคน ให้ อ่านะครับน้ำ นะครับที่เราผสมแล้วก็ส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันให้ดีนะครับ อ่าแล้วก็ให้น้ำพอปริ่มๆประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ถัง ที่เราหมักนะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยเจ็ดสหายนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำการปิดฝาให้มิดชิดนะครับ แล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับประมาณเจ็ดวันก็สามารถตักน้ำมากรองและก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ประโยชน์ของจุลินทรีย์หน่อกล้วยเจ็ดสหายนะครับ ก็มีมากมายนะครับหลายสิบข้อนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสักห้าข้อนะครับ ข้อหนึ่งนะครับก็ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับช่วยในการย่อยสลายพวกอินทรีย์วัตถุนะครับแล้วก็ช่วยย่อยสลายพวก ฟางข้าวนะครับแล้วก็ช่วยย่อยสลายใบไม้ย่อยสลายพวกปุ๋ยขี้วัวอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับช่วยป้องกันโรคทางดินนะครับป้องกันเชื้อราที่อยู่ในดินนะครับ ที่สามนะครับใช้แทนปุ๋ยได้นะครับข้อที่สี่นะครับช่วยปรับสภาพดินและก็ปรับสภาพน้ำได้นะครับข้อที่ห้านะครับให้พวกปศุสัตว์ได้กินได้นะครับเพื่อบำรุงรักษานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการนำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับมาผสมน้ำและก็ นำไปใช้กันเลยนะครับ สำหรับขวดนี้นะครับนั่นก็คือจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับที่เราทำการหมักไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็เราจะใช้ถังนี้นะครับเพื่อในการรดนะครับในการรดทางดินและก็รดน้ำต้นไม้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการผสมกันเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปนะครับ และก็การใช้นะครับอัตราปริมาณนะครับก็ใช้ประมาณสองฝานะครับ ส่วนถังนี้นะครับไว้ฉีดพ่นทางใบนะครับหรือว่าฉีด บริเวณ โคนต้นนะครับก็เราใช้ประมาณสี่ฝาด้วยกันนะครับถังยี่สิบลิตร ก็ขอจบการนำเสนอคลิปวิดีโอในวันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ